เปิดโฉมหน้าลูกชายคนแรกของเมษาและนิว ชัยพล ลืมตาดูโลกครั้งแรกพร้อมเผยชื่อสุดไพเราะนะคะ ความหมายก็ดีงามค่ะ กับล่าสุดนี้หลังจากที่รอมานานหลายเดือน ทางด้านของหนุ่มนิวได้ประกาศข่าวดีว่าภรรยาได้ให้กำเนิดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่ารักน่าชังเลยทีเดียว พร้อมกันนี้เผยทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวนะคะ โดยลูกชายคนแรกชื่อว่าน้องทิวทัศน์ เหตุผลมาจากที่ว่าเราชอบเที่ยวชอบเดินทาง รู้สึกว่าวิวทิวทัศน์มันเป็นอะไรที่สวยงามและเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ก็เลยได้ชื่อนี้มา ซึ่งคล้องจองกับนิว เป็นอะไรที่เหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียว เป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ